ไฟดับเจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือคนออกจากลิฟต์ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ภาพนี้ก็จากนอร์เวย์ค่ะ พายุกำลังเข้า บ้านเมืองถล่ม พังลงมาค่ะ รถราก็พังค่ะ เพราะว่าเป็นพายุที่แรงมาก อยู่ด้านเหนือของชาวนอร์เวย์ค่ะ ทั้งโรงเรียนทั้งโรงพยาบาล ตึกใหญ่ๆ หลังคาพัง คือลมมันแรงมากเลยค่ะ แล้วกระจกก็แตก หน่วยความช่วยเหลือก็ออกช่วยเหลือกันทั่วเลยค่ะ บ้านพังเรือก็ออกไม่ได้ เรือจอดเทียบฝั่ง ทั้งเรือเที่ยวทั้งเรือทำมาหากิน ดูลมสิคะเพื่อนๆ พายุแรงมากเลยค่ะ หลังคาปลิวไกลเลยค่ะ อันตรายมาก แล้วเขาให้คนอยู่ด้านในค่ะ ต้นมงต้นไม้ล้มหมดเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านดูไม่ได้ ดูสิคะเพื่อนๆ ต้นไม้ถล่ม ขนาดรถใหญ่ๆ รถสิบล้อ ก็ยังถลายไปตามลมเลยค่ะ หน่วยความช่วยเหลือก็ช่วยเหลือยาก เพราะรถเขาก็จะต้องขับไปช่วยเหลือ คือขับฝ่าพายุไป และโรงพยาบาล หลังคาก็พังแล้วนี่ก็หลังคาโรงแรมค่ะ นี่ค่ะอันตรายมากเลย หน่วยความช่วยเหลือเขาก็คอยช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด แล้วไฟฟ้าก็ดับค่ะ ตึกนี้ไฟฟ้าดับเขาทำงานอยู่เขาก็ลงมาข้างล่างหมดเลย เพราะว่าทั้งหนาวทั้งมืด หน่วยความช่วยเหลือเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ พักนี้ลมแรงดูสิคะ ดูแลสุขภาพค่ะ